นี้สภาพรถผมครับท่านผู้ชม มอมแมมไรเดอร์ นะฮะ เละตุ้มเป๊ะ แต่ว่าก็ยังโอเคอยู่นะฮะ โอเคกันเลย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ตูดบานไบเกอร์นะฮะสำหรับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 3 นะครับของทริปไปเที่ยวเชียงใหม่นั่นเอง สำหรับทริปนี้นะครับผมก็กำลังจะเดินทางนะครับจากสันป่าเกียะไปที่อุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังกันนะครับ จาก EP ที่แล้วเนี่ยจะไปนอนบนดอยอินทนนท์นะแต่ว่าทีเนี้ยเปลี่ยนแผนนะครับก็ไปที่อุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังแทนนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่ได้ติดตาม EP 1 กับ EP 2 นะครับผมสามารถไปรับชมนะครับก่อนได้นะครับจะได้รู้ว่าก่อนหน้านี้เราไปไหนกันมาบ้างนะครับผมสำหรับ EP นี้ก็น่าจะเป็น EP สุดท้ายแล้วนะครับไป เราไปรับชมกันต่อเลยครับ และก่อนที่เราจะเดินทางไปอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังครับ เราก็เดินทางมาแวะน้ำพุร้อนเชียงดาวนะครับ ตอนแรกตั้งใจว่าจะลงมาอาบน้ำนะครับข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็มีเพื่อนร่วมเดินทางมาอีก2คันนะครับก็คือพี่จีแล้วก็เพื่อนพี่จีนะครับเป็นรถ CT 125นะฮะ คืนนี้ก็จะไปนอนที่อุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังเหมือนกันกับเรานะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นก็ขอไป แวะเที่ยวที่น้ำพุร้อนกันก่อนนะครับ ก็เดินทางมาถึงเรียบร้อยนะ พอมาถึงที่นี่แล้วเนี่ยรู้สึกว่าอากาศเนี่ยร้อนขึ้นมาหน่อยนะครับทีนี้พวกพี่เขาก็จะไปแช่น้ำร้อนกันนะฮะแต่ส่วนผมตอนเนี้ยขอไปรับประทานอาหารก่อนนะเนื่องจากหิวมากๆเลยแต่เช้ายังไม่ได้กินเลยนะตอนนี้ก็ประมาณ 11 โมงนะครับ
และนี่ก็จะเป็นแช่บ่อน้ำร้อนนะฮะ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวขอหาอะไรทานก่อนนะครับเพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย ไม่น่าจะมีแล้วเนี่ย
และกับข้าวที่รับประทานวันนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆนะครับก็คือ กะเพราหมูไข่ดาวนั่นเองนะครับก็มีร้านค้าอยู่หลายร้านนะครับแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะใครที่จะมาฝากท้องที่นี่นะครับ รับประกันได้เลยว่าไม่อดตายแน่นอนนะครับมีร้านขายอาหารนะครับเยอะ
ครับผมและตรงนี้ก็คือเป็นบ่อน้ำร้อน น้ำพุร้อนนะครับของดอยหลวงเชียงดาวนะครับ ก็จะมีอ่างแบบนี้นะครับให้แช่ถ้าทุกคนสังเกตเห็นนะฮะ
ก็ตอนแรกผมเข้าใจว่ามันจะเป็นแบบบ่อน้ำพุร้อน แบบว่าเป็นแบบ เหมือนเขาเรียกว่ายังไงนะเป็นเหมือนแอ่งน้ำอะครับให้ลงไปแช่นะครับแต่พอมาดูแล้วก็เป็นน้ำร้อนนะครับที่ต่อท่อมานะ ก็ต่อท่อมาแล้วก็ ให้เราเนี่ยลงไปแช่ในบ่อนะครับพอแช่เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้ไป แช่น้ำเย็นนะครับแล้วก็กลับมาแช่น้ำร้อนสลับกันอย่างนี้ไปเรื่อยๆทำให้เหมือนกับอุณหภูมินะครับมันหมุนเวียนแล้วก็ร่างกายสูบฉีดนะ
ครับผมต่อจากนี้ไปเราก็จะเดินทางนะครับไป ที่ อะไรนะอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังนะครับ ก็ เดี๋ยวไปกันเรื่อยๆนะฮะตอนนี้ในขบวนมีทั้งหมด5คันนะครับผมแล้วก็จะไปเจอกับพี่บอลนะครับ อีกนะครับเป็น6คันนะครับทั้งหมดนะครับ ก็ เดี๋ยวเราเดินทางกันไปเรื่อยๆฮะระยะทางประมาณ100กว่าโลนะครับ ประมาณ100นิดๆนะครับ เดี๋ยวซีซีตามมานะครับ ก็ตอนนี้ว่าจะไปหาที่อาบน้ำนะครับ น้ำร้อนเราไม่เล่นนะฮะ <laughs> เราไปหาที่อาบน้ำกันนะครับ แล้วก็อาจจะหาที่ล้างรถด้วยนะครับ เพราะว่าไม่อยากให้ฝุ่นมันเข้าไปที่โช้คนะครับ โอเค ไปกันต่อ
ก็นั่นแหละครับถึงจะบอกว่าจะไปหาที่อาบน้ำแต่สุดท้ายก็ไม่ได้อาบนะครับ ก็ยิงยาวกันไปจนถึงห้วยน้ำดังเลยนะครับ รถก็ไม่ได้ล้างฮะเพราะว่าเส้นทางที่ขี่ไปเนี่ยพอดีไม่ผ่านเลยนะครับในจุดที่มันมีพวกปั๊มหยอดเหรียญหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรครับก็ไปกันต่อเรื่อยๆแต่ตอนแรกที่ตั้งใจว่าจะเอารถไปล้างเนี่ยเพราะว่ามันไปลุยดินแดงมานะครับมันไปลุยดินแดงมาแล้วทีเนี้ยฝุ่นนะครับมันก็เข้ามาเกาะตามโช้ค ตาม ใต้ท้องรถนะครับใต้ท้องรถเนี่ยไม่เป็นไรแต่ว่าโช้คเนี่ยเวลามันมีขี้ฝุ่นเข้าไปอุดตันอะไรประมาณนี้ครับมันอาจจะทำให้โช้คเนี่ยมันเกิดความเสียหายได้นะครับ ถ้าเป็นปกติแล้วถ้าผมได้ไปลุยทางประเภทแบบเนี้ย นะผมจะรีบล้างรถก่อนเลยนะครับจะไม่ปล่อยไว้นะ
จอดพักกินกาแฟสักครู่ครับ แล้วก็รอซีทีด้วยนะฮะ เนื่องจากเมื่อกี้ขึ้นเขากันมานะครับ แล้วก็บางคนก็มีอาการคลัตช์ไหม้นะครับ ก็เลยพักก่อนดีกว่า เพราะว่าอีกประมาณ 40 โลเราก็ถึงที่พักเราแล้ว นะครับ แล้วก็รอ CT ด้วยนะครับ เพราะ CT เดี๋ยวจะตามขึ้นมานะครับ พอดีรถมันเยอะนะฮะ ครับผมตอนนี้ก็มาเจอพี่บอลนะครับ กลางทางพอดีนะครับ ก็เลยไปพร้อมกันนะฮะพอดีพี่บอลตามมาพอดีนะ ก็เลยรวมกันเป็น 6 คันเหมือนเดิมครับ ตอนนี้ผมอยู่ท้ายขบวนนะครับผมก็เหลืออีกประมาณ 40 โลครับ กับลานกางเต็นท์ที่อุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังนะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันครับว่าผมจะมีที่นอนกันหรือเปล่านะครับ แต่พี่บอลเนี่ยเขาจองมาแล้วเขาน่าจะมีนะครับ แต่ว่าพวกผม5 คันที่เหลือเนี่ยต้องไปลุ้นหน้างานนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตขับรถก่อนครับเพราะว่าโค้งเยอะมากนะครับ
พอเราเริ่มวิ่งเข้ามาสู่เส้นอำเภอแม่แตงนะครับ ทางก็จะเริ่มเป็นเขา แต่ว่าก็มีเลนให้รถวิ่งสวนได้ ทางไม่ได้แคบ แต่ว่า จะเป็นทางขึ้นเขาชันบ้างนะครับ แล้วก็มีโค้งบ้าง เส้นทางนี้ส่วนใหญ่ จะเป็นเส้นทางที่ใช้ขี่ไปที่อำเภอปายครับ แล้วก็จะมีรถนักท่องเที่ยวนะครับ หรือชาวต่างชาติที่เขามาเช่ารถนะครับ จากเชียงใหม่เนี่ยขี่ขึ้นมาแล้วครับ ซึ่งในจุดเนี้ยผมมองว่ามันเป็นจุดที่อันตรายด้วยนะครับ เพราะว่า มีเกิดอุบัติเหตุกันบ่อย โดยเฉพาะชาวต่างชาติที่เขายังไม่คุ้นถนนและบวกกับรถเนี่ยเป็นรถสกูตเตอร์ครับ
เสียงเครื่องแสงดังไปทุกที่บิดไปข้างหน้าท้าทายทุกสายตาตูดบ้านบนมอเตอร์ไซค์ biker ตัวจริงไม่มีใครมาแย่ง บ้านบิดไปบนถนน เสียงเธอในกล้องก้าวไปข้างหน้าตูดบานสบายขี่ไปตามใจ biker ตัวจริงไม่มีคำว่าเหนื่อยตูดบาน biker ขี่ไปบนทางเส้นทางที่เราเลือกไม่มีหยุดเครื่องยนต์คำรามลมพัดเข้าหน้าตูดบาน biker เราไม่กลัวอะไร ทางโค้งมุมไหนก็ไม่ไหน ก็ไม่น่ากลัว ขี่ไปตามใจไม่มีขีดจำกัดเงียบเงียบแล้วติดให้เต็มที่ ตูดบานพุ่งไปไม่หยุดไม่หย่อนตูดบานไบเกอร์ขี่ไปบนทางเส้นทางที่เราเลือกไม่มีหยุดเครื่องยนต์คำรามลมพัดเข้าหน้าตูดบานไบเกอร์เราไม่กลัวอะไร ชีวิตนี้คือการขี่ไปไม่เคยมีอะไรหยุดเราได้มอเตอร์ไซค์คันนี้คือเสรีตูดบ้านๆสู่โลกกว้างไกล
ตอนนี้ผมก็มาอยู่ตรงหน้าทางเข้าอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดันแล้วนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวเข้าไปติดต่อทางด้านหน้านะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไป ด้านในกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศภายในกันเลย และนี่ก็จะเป็นบรรยากาศทางเข้าของอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังนะครับ ก็ทางจะเป็นทางแคบๆนะครับ แบบนี้นะครับ รถยนต์ก็จะสวนกันลำบากหน่อย แต่ก็พอสวนได้นะครับ ส่วนมอเตอร์ไซค์เราก็สบายนะครับ ทางเป็นทางดีนะครับ เป็นทางดีเลยสวยนะครับ ก็สำหรับคนที่อยากจะมาเที่ยวนะครับ ก็แวะมาได้นะครับ แต่ผมไม่ทราบว่าลานกางเต็นท์ที่กำลังจะไปเนี่ย ตอนนี้มันเต็มหรือยังนะฮะ เพราะว่า เราไม่ได้จองนะครับ แต่รถก็เข้าไปก็ มีไม่เยอะมากนะครับ เพราะว่าส่วนมากเนี่ยเขาจะขี่ไปๆกันนะครับ เข้ามาอุทยานนี้ไม่เยอะมากนะครับ ก็น่าจะพอมีที่ให้กางนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับผมว่าจะเป็นยังไงนะ อ่ะเมื่อกี้ก็ไปจ่ายเงินนะครับ ค่าเข้าอุทยานนะครับ ก็เดี๋ยวไปกันต่อนะครับตาประทับผมไม่ได้ปั๊มนะครับ เพราะว่าผมเคยปั๊มมาแล้วนะครับ ตอนสมัยยังไม่ได้ทำคลิปนะครับ เคยเอามาปั๊มแล้วรอบหนึ่งก็เลย ไม่ได้ปั๊มนะครับ ก็ค่าบริการก็ ผู้ใหญ่ 60 บาทครับ แล้วก็มอเตอร์ไซค์อีก 20 บาท รถยนต์น่าจะ 30 บาทครับ ไปกันต่อ
ก็จากทางเข้าอุทยานมาตั้งแต่เราเลี้ยวเข้ามานะครับ ขึ้นมาตรง จุด ที่เราจะกางเต็นท์เนี่ยก็ประมาณ 10 กว่าโล ไม่ไกลมากทางก็เป็นทางอย่างที่ทุกท่านเห็นเลยครับ ก็คือจะเป็น ทางโค้งแล้วก็แคบนะครับ แต่ว่าทางเนี่ยเป็นทางลาดยางอย่างดีนะครับ แต่ว่าถนนมันก็จะมีแบบ ชำรุดบ้าง แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นกับแย่นะ แต่ว่าก็จะมีบางช่วงที่มันเป็นทางโค้งแล้วก็ค่อนข้างชันนะครับ ต้องใช้ความระมัดระวังในการขับขี่เนี่ย ค่อนข้างสูงนะ ถ้าเป็นรถยนต์ก็อาจจะแบบขี่สวนกันได้ยากหน่อยนะครับ แต่มอเตอร์ไซค์ก็ไม่มีปัญหานะครับ ค่อยๆไป แล้วก็ทิ้งระยะห่างกันนะครับ เพื่อความปลอดภัย
อ๋อ นี่จุดชมวิวดอยกิ่วลมนะทุกคน เดี๋ยวเราไปชมวิวกันดีกว่า ไปครับผมจากดอยกิ่วลมครับ เดี๋ยวเราไปที่พัก ลานกลางเต็นท์ของเรากันนะครับ ก็จะขี่เลยขึ้นไปอีกนะครับ ทางก็จะชันหน่อยนะครับ ถ้าเป็นรถออโต้นะครับ เบิ้ลให้ engine brake จับนะครับ แบบนี้นะครับ มันจะวือแล้วมันจะมีแรงหน่วงหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วเราก็กำเบรกหน้าเบรกหลังสลับกันไป นะครับ อันตราย นะครับ ถ้าต้องการจะเบรกก็กำสองเบรกเลยก็ได้ครับ แต่แนะนำนะครับ เวลาขึ้นเขาลงเขาพยายามอย่า มาจอดรถหลังรถยนต์นะครับ มันจะ อันตราย ขึ้นไปอีกเหรอครับ อ้าว ตรงนี้เป็นอะไรอ่ะ โอเคครับ หลงทางครับ มาผิดที่ <laughs> ไอเราก็พูดมาดิบดีนะฮะว่าจะต้องลงมานะฮะความจริงไม่ใช่นะครับ ผมโดนหลอกมาเชือดนะ <laughs> ไม่เป็นไรครับไป วิ่งขึ้นไปอีกนะครับ โอ้แสดงว่าเข้ามาดอยกิ่วลมก่อน ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ขึ้นไปอีกนะฮะ ในกรณีนี้เราก็ต้องวนวงเวียนนะครับ วนซ้ายนะครับ ตอนนี้ก็ถึง ลานกลางเต็นท์แล้วนะฮะ บรรยากาศก็ประมาณนี้ ก็เดี๋ยว ขนของนะครับ ไปจองที่ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวลงมาขนของอีกทีหนึ่งนะฮะ วิวสวยมาก นี่ก็เป็นที่พักของเรานะครับ อาจจะมืดสักนิดนึงนะครับ ก็ตอนนี้กางเต็นท์กันเสร็จเรียบร้อยแล้ว มายืนใกล้ๆไฟเผื่อจะได้มองเห็นหน้าผมนะ ก็นอนที่นี่กันคืนหนึ่งนะครับ
ก็พอถึงตรงนี้นะครับเผอิญว่าไฟล์มันค้างนะครับ แต่ว่ายังมีเสียงพากย์อยู่เนาะก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็คืนนี้ก็จะ อาบน้ำนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาประชุมกันตอนเย็นอีกทีนะครับ ว่าพรุ่งนี้จะกลับยังไงนะฮะ
อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าครับทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา6 โมง เอ้ยไม่ใช่6 โมง 6 โมงถูกแล้ว เมา ตอนนี้เป็นเวลา 6:30นะครับ ก็ เดี๋ยวจะขึ้นไปดูนะครับ จุดลานข้างบนที่เป็นจุดชมพระอาทิตย์ขึ้น นะครับ ตอนนี้ก็ฟ้ากำลังจะเริ่มเปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกันนะครับ บรรยากาศจะเป็นยังไง ไป
และตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่จุดชมวิวนะครับ ตรงลานจอดรถนะ ก็มีชื่อว่าจุดชมวิว2ตะวันนะครับ ซึ่ง ขณะตอนที่พากย์อยู่เนี่ย เสียงลมมันค่อนข้างแรงมากนะครับ ฟังไม่รู้เรื่องเลย ก็ใช้วิธีการพากย์เอานะครับ อุณหภูมินะครับ ตอนเช้าก็ถือว่าไม่หนาวมากนะ อุณหภูมิประมาณ 9 องศา <laughs> 9 องศานี้เรียกว่าไม่หนาวเหรอฮะ ก็เย็นนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่เท่ากับที่ สันปาเกียนะ สันปาเกียก็หนาวกว่านะครับ แต่จุดตรงที่ผมยืนอยู่ตรงนี้มันยังไม่ใช่จุดชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นนะ จริงๆจุดที่พระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยมันอยู่อีกจุดหนึ่งนะครับ ไปเดี๋ยวพาไปดูนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรอบๆนะครับ เป็นเวลาประมาณ 6 โมง 6 โมงครึ่งนะ ก็เมื่อคืนนี้นะครับ ก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะครับ หลังจากที่จบจาก ช่วงที่พูดไปตอนนั้นนะครับ ก็คือไปอาบน้ำกัน แล้วก็เก็บของ แล้วก็เข้านอนกันเลยนะฮะ เนื่องจาก เพลียนะครับ ไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรกันเลยนะฮะ แค่แบบมานั่งคุยกันแป๊บนึง แล้วก็เข้าไปนอนนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินไป จุดชมวิวนะครับ อากาศก็หนาวมากนะฮะ แต่ว่าชุด ลีโร่ของผมก็เอาอยู่นะ ไม่ใช่ลีโร่สิ เขาเรียกอะไรนะ ชุดสตีฟเหรอ <laughs> นะครับ บรรยากาศสวยมากครับทุกคน นะ ด้านล่างก็จะเป็นโซนที่เต็นท์เรากางอยู่นะครับผม แต่ว่าจุดที่พระอาทิตย์ขึ้นนะครับ มันจะอยู่อีกโซนหนึ่งนะ
ก็ตรงจุดเมื่อกี้นะครับ ก็มันไม่เห็นดวงอาทิตย์นะครับ <laughs> ก็เลยเดินมานะครับ พอดีมีพี่ท่านหนึ่งเนี่ยเขาทักมานะครับ เขาทักมาว่า ไปดูจุดชมวิวหรือยัง เดินลงไปตรงนี้ประมาณ 400 กว่าเมตรเนี่ย ก็เจอแล้วนะครับ เดินลงไปไม่ไกล ผมก็เลย ลองดูดีกว่า นะครับ ครับผมก็ตอนนี้ก็ออกมาจาก ลานอะไรนะลานชมดาวนะครับ เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมันไม่เห็นวิวพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ พระอาทิตย์ขึ้นอีกวิวหนึ่งนะครับ ผมก็เลย มีเจอพี่คนหนึ่งนะครับ เขาบอกว่าเดินไปดูตรงจุดชมวิวตรงอีกจุดหนึ่งมาหรือยัง สวยมากเลยนะ ก็เลยลองเดินมานะครับ ก็คือตรงนี้ ซึ่งตอนที่เดินมาก็คือมาจากทางนู้นนะครับ เราก็เดินมาเรื่อยๆ ประมาณ 400 เมตรได้ นะครับ อ๋อ เจอแล้วนี่ไงเป็นศาลา นะครับ มีทะเลหมอกด้วยทุกคน ไป เราไปดูบรรยากาศกัน
ตอนนี้ก็ รับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยนะครับ ร้านกองสวัสดิการนะครับ ไม่มีอะไรมากเป็นโจ๊กถ้วยนะครับ ก็น่าจะออกจากที่นี่ น่าจะประมาณสายๆหน่อยนะครับ ขอดื่มด่ำชมวิวบรรยากาศแถวนี้ก่อนนะครับ
1.4 คือถ่ายคนแบบ portrait อะ ไว้เจาะ เลย
แดดออกแล้วสวยมากนะครับ เดี๋ยวยังไงก็น่าจะอยู่ตรงนี้อีกสักพักหนึ่งนะครับ ก่อนเราจะกลับกันนะครับ อันนั้นดอยไม่รู้ชื่อดอยอะไรฮะ ใหญ่มาก เหมือนเป็นเมฆเลยนะ มองจากตรงนี้ บรรยากาศดีมากครับทุกคน ถึงคนจะเยอะแต่มันก็แบบสถานที่มันกว้าง มันไม่แบบเขาเรียกอีลอจอแจ เย็นนะครับ
เอาละครับ ตอนนี้พวกเราก็ ออกเดินทางนะครับ กันต่อนะครับ ก็น่าจะกลับเลยนะครับผม จากที่นี่นะครับไป น่าจะลงไปแถวทางแม่ฮ่องสอนนะครับ ก็เดี๋ยวดูกันอีกทีนะครับผม ก็ สำหรับทริปนี้นะครับผมก็คงจบ ลงแต่เพียงเท่านี้นะฮะต้องบอกเลยว่าสนุกมากๆนะครับ ได้ทั้งเพื่อนใหม่ แล้วก็ได้ไปในนอนกลางเต็นท์ในสถานที่ แปลก นะครับ แปลกตา นะครับ แล้วก็ได้บรรยากาศที่ดีนะครับผม ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมมาจนถึงตอนนี้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ แล้วทริปต่อไปนะครับ จะไปไหนนะครับวุ้ยบอกเลยทุกคน <laughs> ทริปต่อไปนะครับ จะไปเที่ยวไหนนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีนะครับสำหรับทริปนี้ นะครับลาจากกับพี่เบสบอลนะครับ พี่เบสบอลเขาจะแยกไปเที่ยวต่อนะครับ ก็ไว้เจอกันนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับทริปนี้สวัสดีครับทุกคนวุ้ยหมอก
เสียงเครื่องมันเซ็น ดังไปทุกที่ บิดไปข้างหน้าท้าทายทุกสายตาตกไปบ้านบนมอเตอร์ไซค์ biker ตัวจริง ไม่มีใครมาแย่งออกจากบ้าน บิดไปบนถนน เสียงท่อดังก้องก้าวไปข้างหน้า ตูดบานสบายขี่ไปตามใจ biker ตัวจริง ไม่มีคำว่าเหนื่อย